กราบสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเหมือนเช่นเคยนะครับผมอ่าผมก็ได้ทำการ spawn เจ้าพวกสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดมากมายนะครับผมเอาไว้แล้วนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมาปลดปล่อยพวกมันนะครับผมแต่ถ้าว่าวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมผมจะเอาชีวิตรอดด้วยการใช้อุปกรณ์แค่ motion tracker นะครับผมแค่ชิ้นเดียวนะครับผมอ่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำการปลดปล่อยนะครับผมคือผม spawn เอาไว้ชั้นล่างสุดเลยนะครับ map นี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการปลดปล่อยนะครับผม อาจจะมี <gasps> ปลดปล่อยแล้วกลัวว่ะ เฮีย เฮ้ย เฮ้ย กูเหนื่อยแล้วเนี่ย ชิบหายเอ้ย แม่งเมื่อไหร่จะเลิกตามกูสักที สถานการณ์เงียบมาก อ๋อ กูยังไม่ได้กดอันนี้นะครับ ไป เฮ้ย สัญญาณดังครับ อย่า กูเหนื่อยแล้วด้วย กูเหนื่อยจริงๆ พวกมึงเมื่อไหร่จะเลิกตามกู เฮ้ย เฮ้ย สอง เฮ้ย ไปตรงไหนก็ไม่รอดชิบหายเอ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไร ปีศาจเอาอันนี้ กูลงกูลงน้ำนี่ตลอด มาแล้ว อย่าบอกนะว่าข้างล่างกูก็มี เฮ้ยผมรู้แล้วเราอยู่ตรงนี้เราจะรอดไว้ทุกคน เฮ้ยเสียงเฮี้ยอะไรวะ ตอนนี้นะครับ สถานการณ์ดูสงบมาก ทำไมต้องทำร้ายกูด้วยน้องอาเนียทำไมน้องอาเนียเป็น พูดปุ๊บมาปั๊บ ราวกับรู้เห็น คือน้องอาเนียเป็นเด็กที่น่ารักแม่เจ้าเสียงเฮี้ยอะไรมาใกล้จัง ทำไมสัญญาณไม่ขึ้นวะ motion tracker กูพังหรือยังไง ข้างหน้ากูก็ เฮ้ย มาอีกแล้วครับโอ้กูเหนื่อยแล้วเนี่ย เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงอะไรก็ไม่รู้กูไปก่อน ฮึบ ฮึบ โอเค คือไม่มีที่ไหนปลอดภัยอ่ะผมบอกตรง สัญญาณมาละ ขอโทษ อุ้ยเฮียอะไรวะ เฮ้ยเอ้า ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ข้างนอก เข้าได้ไหมอันนี้เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ What the fuck คอกูเนี่ยท่านผู้ชมคอผมเนี่ยจะไปหมดละแม่ง ไม่มีที่ไหนเอ้ยแต่อันนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะอ๋อก็แค่ก็แค่บ่อนะครับเป็นบ่อ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชมครับขออนุญาตนะครับ มา ทีนี้แหละ แล้วก็นี่ด้วยนะครับ มามึง เดี๋ยวกูโมปืนก่อน มาดิ เฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษไงก็ขอโทษไง ท่านผู้ชมครับ ผมจะเอาตัวรอดได้ที่ไหนอ่ะเอาแบบได้เราซ่อนได้นานๆอ่ะ งั้นผมจะอยู่เงียบๆนะไม่เดินไปไหนนะท่านผู้ชมนะเราจะทดสอบว่ามันจะรู้ไหมถ้าเราไม่เคลื่อนไหวนะครับ ปิดไฟฉายด้วย <laughs> ทุกครั้งที่กูหนีเนี่ย มันก็รู้ตัวทันทีเลยว่ากูอยู่ตรงไหนนะครับ เฮ้ยจริงโอ๊ยเอากูว่าไม่แล้วล่ะกูว่าไม่แล้วล่ะ ขอโทษขอโทษข้างหลังข้างหลัง หรือว่าเราต้องห้ามวิ่งมาท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะเดินค่อยๆเดินนะครับ ข้างหลัง รู้สึกว่า มันอยู่ข้างหลัง แมวผมกวนเนี่ย ข้างหน้าข้างหลังหน้าหลังทางเดียวครับทุกคนอึ๊บ เออกูรอดเว้ย มาเลยพวกมึง สำแดงเดชได้พวกกูอ้าว มันกระโดด เราจะวิ่งหนีให้ไกลที่สุด นี่มันนี่มันที่เดิม อย่าอย่าอย่า วายติดไอ้โง่ สมหน้าติดกับดักอุ้ยอาเนียไม่ติดกับดัก อาเนียมันหนีเราทุกคน อย่าต่อยกู โอ้ กูอยู่ในมุมนี้เนี่ย เสียง เร็วขึ้นไปไม่ขึ้นนะ เสียงอะไรอ่ะโอ้ ตำรวจว้าว โอ้ชิตโอ้ชิต โอ้ยอย่าอย่า อย่าทำกูอย่าทำกู โอ้ กูหนีก่อน ข้างล่างครับไป แล้วกูหล่นไปจริงๆด้วย ซ้ายขวาเลยถ้า อย่าทำกูเหอะขอร้องเหนื่อยมากแล้วเนี่ยซ้าย ไอ้พวกโง่ ตามกูไม่เจอหรอก เอ้ยอย่า เสียงอะไรวะ เฮ้ย อ้าว อ้าว ปีศาจอาโอนิมาแล้วท่านผู้ชม อย่า อย่าทำแบบนี้ เอ้า เป็นไงกูเสียแล้ว เสียงอะไรวะ นอนอาเนีย อย่า อย่าโอ้ shit ฮึบ อย่า เอ้ย เสียงมันใกล้มาก มันอยู่แต่ข้างล่างครับท่านผู้ชมเราหนีดีกว่าหาที่ที่ปลอดภัยอยู่นะครับ อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ นอนอันเนีย ว้าว อย่า อ้าว เอาโอนี้ตามโคตรโหดเลยอ่ะ ว้าว กูไม่กลัวพวกมึงหรอก หล่นกูหล่น ว้าวกูหล่น น้องอันเนียอย่า วายลงหลุมอีกโง่ อย่า Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. What the fuck? What the fuck?
โอ้ชิต เหนื่อย อะไรอะ Oh shit Oh shit Oh my god อาเนียมาแล้วอาเนียมาแล้ว กูโดด อย่าอย่าอย่า ครับนี่ก็คือช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับผม ผมก็จะมาเล่นแบบคูณสิบเลยนะครับผมเนี่ยครับพบกับซุปตาดาราดังสิบท่านนะผมผมจะทำการปลดปล่อยเขาทันทีเลยนะครับ ซุปเปอร์สตาร์ทั้งสิบนะครับโอ้ยโอ้พี่ตา อ้า โอ้ โอ้ชิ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 โอ้พี่ตา อย่าอย่าทำกู หนีก่อนท่านผู้ชม อะไร ข้างล่างมีครูบาวดี้ข้างหลังมีพี่ตา จุกครับผมจุกมาดิ เฮ้ย ก็ เสียงผมจะพังมากแล้วตอนนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับถ้าชอบก็กดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับ รอบหน้าจะเป็นกับจะเป็นซูเปอร์สตาร์คนไหนอีกก็ติดตามผมได้เลยนะครับผมรอบหน้าอาจจะไม่ใช่น้องอาเนียปีศาจอาโอนินะครับผม อย่า